โอเคครับผมวันนี้พบกับผมนะครับผม คุณไม่รู้ว่าผมเป็นใคร และคุณก็ไม่มีใครรู้ว่าผมคือใคร วันนี้เรามาพากย์ของเกม ROV กันนะครับผม เป็นเกมที่ผมจะบอกว่าอนาถก็ไม่อนาถนะ ก็เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกฝั่งเราตัดสินใจเลือกอ่า เลือกแบนที่จะแบนอีเลนดอร์นะครับผมว่าเขาจะแบนหรือเปล่ามาดูกัน ตัดสินใจแบนอาเลนไปที่เรียบร้อยครับ fighter ที่ขี้โกงสำหรับ offlane เนาะ โอ้โห มีคนพิมพ์มาแล้วว่ามาถึงไก่ขันเลย
ไก่ขันแล้วครับเช้าแล้ว
ยามเช้าผมรู้เลยว่าตอนเช้าแน่นอนว่าคนนี้เขาเล่นเนาะอาจจะเจอบ้างเจอดีหรือเปล่าเกมนี้เรามาดูกัน มาดูกันว่าเขาจะแบนอะไรนะครับ ฝั่งศัตรูแบนเดเล็กไปแล้ว ตอนนี้เขาตัดสินใจแบนเพนหรือเปล่า มาดูกันนะ แบนไม่แบน แบนอีเลนดอร์ไปแล้วครับผม carry สายผิวนะครับ ฝั่งศัตรูแบนสลิมครับ carry โกเหมือนกันนะเป็นตัวฟาร์มเหมือนกันนะ
ใหม่เล่นใหม่ฮัลโหล
จังหวะนี้ตัวใหม่เขาจะแย่งกันเล่นนะระหว่างคีล่ากับโทนนะครับ
โหลโหลโหล
ตัดสินใจหยิบโทนเป็น pick แรกขึ้นมานะ
รอเล่นมาห้าวัน
พอฮีโร่ใหม่ครับ เมื่อกี้ได้ยินเขาบอกว่าเขาล้อเล่นมาห้าวันแล้วนะ มันก็เหมือนกับลิกเตอร์ผมนะครับลิกเตอร์ผมล้อเล่นสามสิบวันก็ยังไม่เล่นใน rank นะ ต้องไปเล่นโหมดธรรมดาแก้เซ็งประมาณนั้นเนาะ โอเคนะผม คนข้างล่างเขาก็บอกจะเล่น jungle นะ ส่วนคนที่สี่ก็จะเล่น jungle เช่นกัน ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะเล่น jungle กันแน่ ฝั่งศัตรูจับแพนด้ามาเป็น pick สองครับ แล้วก็ลาเวลเป็น pick สามตามมานะ คีล่าขอขึ้นไปแล้วจังหวะนี้มีคนกดให้เขาไหมครับ เรามาดูกัน โอเคครับตัดสินใจกดไปแล้วเนาะ เป็นเจ้าตัวที่เล่นเกมเองนะครับ ที่กดตัดสินใจกดคีล่าให้เพื่อนเนาะ เป็นคนตัวฟาร์ม ฝั่งศัตรูหยิบวิล่าเป็น counter pick มาครับ ไม่รู้ว่ามาเคาน์เตอร์ใครน่าจะมาเคาน์เตอร์คีล่าแหละครับ เพราะว่ามันสามารถปิด combo ใน combo เดียวได้เนาะ ประมาณนั้น damage เยอะ ตั้งแต่ปรับใหม่มาก็คนเล่นเยอะ แต่ก็มีบางคนบอกว่าหยิบมาทำไมมันตัวไม่โกงเท่าไหร่เนาะ โอเคครับ roam ฝ่ายศัตรูเป็นอารัมนะครับผม เป็นตัวที่ล็อกได้ทุกอย่าง แต่ก็มาดูกันว่าเขาจะล็อกได้ทุกตัวไหม หรือว่าตัวสำคัญเขาจะล็อกได้หรือเปล่า โอเค คนผู้เล่นได้ทำการเลือกซูเปอร์แมนมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นเล่นแบบโลมมิ่งนะครับผม เป็นโลมมิ่งให้กับเพื่อนเนาะ เป็นตัวสร้าง space หรือว่าตัวก่อความวุ่นวายกับศัตรูกันแน่นะฮะ หรือว่าจะสร้างความชิบหายกับทีมนะครับผม เรามาดูกัน อีกคนนึงเขาจะเลือกตัวอะไรมาครับ เรามาดูครับผม แล้วเขาจะสุ่มเอาตัวอะไรมานะครับ อืมโอเคครับผม เมื่อเราเห็นยอในทีมแล้วความบรรลัยจะมาหาคุณในทันทีนะ เพราะว่าดูจากทีมแล้วครับผม ตอนนี้มีโชน มี carry สองตัว ก็ผมก็งงเหมือนกันว่าเขาเอา carry มาทำไมอีกสองอีกตัวหนึ่งเนาะ แต่เห็นเขาบอกจะเล่น jungle ตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะครับ แต่ว่าคีล่าเขาบอกจะเล่น jungle แล้วนะ ไม่ได้ฟาร์มแล้วอ๋อ ก็งี้ประมาณนี้เนาะ โอ้โหตัดสินใจเยียบ ตัดสินใจเลือกผนิตมาอีก ผมบอกเลยเกมนี้สนุกแน่นอนครับ อย่างที่เขาพูดไว้เลยครับผม เกมจะสนุกขึ้นเมื่อมีคนอยู่เนาะ นี่ไง เกมนี้จะสุดยอดเพราะมีคนอยู่ คีล่าสนใจบอกว่าอย่าลาวแล้ว ฝั่งศัตรูหยิบเลนิสมาเพื่อเป็น carry ฟาร์มนะครับผม ผมไม่เออในเป็น carry ฟาร์มนั่นแหละ เพราะว่าลาวิลน่าจะยืนเลนนะครับ โชว์ตัดสินใจพูดว่าทุกโง่ชิบหายนะครับ เนื่องจากว่า carry สองตัวหยิบมาทำไม และเป็น carry ฟาร์มด้วย เรามาดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงบ้างนะ เพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วก็ย่ำแย่แต่เลือกฮีโร่แล้วครับ โอเค จากวันนี้ก็รอไปสักครู่ก่อนนะครับ รอให้การโหลดเกมก่อนเนาะ แล้วเข้าไปในเกมก็พูดอีกทีเนาะ ไม่มีคนติด top จังหวัดหรือติด top ประเทศเลยนะครับ ก็จะเป็น rank Commander rank Commander ก็เหมือนกับเปรียบเทียบสำหรับผมก็เหมือน Diamond นั่นแหละครับ easy easy เด็กเอาแต่ใจครับผม รอโหลดต่อไปครับรอโหลดต่อไป โอเคครับเกมตอนนี้ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ บุคคลที่เล่นคือเป็นซูเปอร์แมนนะครับ เป็นโลมิงเนาะ เขาออก gem มาเรียบร้อย Elemental Gem นะครับ ก็จะไป roam แล้วก็ไปดูกลาง ตอนนี้เขาเฝ้า buff แดงให้ป่าอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าป่าใครป่ากันแน่ครับผม เพราะหยิบ punish มาสองตัว แต่ก็รู้สึกว่าป่าซ้ายป่าแดงแล้วก็เอ้ยป่า buff ฟ้าเราก็ แย่งกันระหว่างคีร่ากับยอนครับ จากวันนี้ว่าไงครับซูเปอร์แมนเขาถ่ายไปหนึ่งรอบเพื่อเคลียร์ creep ให้กับเลนกลาง แล้วก็ไป เลนล่างเพื่อไปหาลาเวลนะครับ โชนว่าไงโทนวิ่งมาแล้วครับผมจังหวะนี้ผลักได้ผลักได้ผลักได้โอเคอืมสวยครับสวยจังหวะนี้ว่าไง เขาจะได้ first blood หรือเปล่า ดูกันครับผม ผลักได้อืมผลักได้ครับสวยอยู่สวยอยู่ครับ แต่ไม่มี damage เติมครับจบ จังหวะนี้โดนตันครับผม ว่าไงรอดไม่รอดโอเคครับรอดอยู่ แต่ก็ ต้องมาดูกันว่าเขาจะกลับบ้านหรือเปล่าโอเคเขาไม่กลับครับต้องจะเคลียร์ creep ก่อน จะไม่ให้เขาเดินเข้าป่า ตรงกลางก็ไอชาก็ลินดิสนะครับผมส่วนข้างบนก็น่าเป็นยอนกับแพนด้ากำลังไล่ฆ่ากันอยู่ ต้นเกมยอนน่าจะกดแพนด้าได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นฮีโร่ตีไกลเนาะแต่ late game ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้หยิบ flicker มาแต่หยิบ punish มาแทน โอเคครับแต่วันนี้โรเนียอุ้ม first blood ไปที่เรียบร้อยครับลาวิวตายเป็นตัวแรกครับผม ฝั่งเราไปได้ได้ first blood ครับถือว่าคุ้มอยู่นะครับยังไม่มีใครตายนะครับผม เมื่อกี้วิลล่าไปเติมเลนบนนะยอนยังอยู่ปลอดภัยสบายใจดี แต่โทนเลือดน้อยมากครับผมน่าจะกลับบ้าน ใช่ครับกลับบ้านพร้อมกับโลมิง ดูจากสถานการณ์แล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าก็อย่างที่พูดแล้วครับฮีโร่ไม่สมประกอบนะครับ ช่วงแรกๆก็น่าจะดีอยู่แต่หลังๆ late game มาฮีโร่มันไม่สมประกอบก็อย่างที่พูดแล้วครับจากวันนี้ว่าไงอารัมจะตายไหมอารัมจะตายไหมครับผม ตายไม่ตายตายไม่ตายเหล่าวันนี้ไล่ฆ่าลาวิลโอเคครับไอชาฆ่าได้เป็นดับ ตัวที่สองครับ ตัวแรกได้ first blood เขาก็เป็นไอชาฆ่าเหมือนเดิมเนาะ mage น่าจะรวยในระดับหนึ่งแล้วจากวันนี้ซูเปอร์แมนเขาอ้อมหลังมา ถ้าไหลไปอือหือว่าวไปหนึ่งที จากวันนี้ว่าไงเขาตายไม่ตายโดน buff แดงอยู่โดน buff แดงตายไล่ตีอยู่โอเคเขารอดรอดหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมจากวันนี้อืมโอเครอดอยู่ครับ ก็เป็นการหนีที่ดันทุลังกันเลยทีเดียวเชียวจะตายไม่ตายแหละ แต่ก็ยังหนีออกมาได้เนื่องจากว่าไอชาใช้ ulti ช่วย ขังลิดิตไว้นะครับ ถ้าไม่ขังเมื่อกี้อาจจะมีศพได้นะครับผม อาจจะเป็นสองต่อหนึ่งได้ โชนกำลังดักอยู่ครับผม stun ยัง stun ไปแล้วก็จังหวะนี้ โอเค stun สวยอยู่ ก็เคลียร์ creep ได้เร็วจากโทนฮีโร่ใหม่เนาะ damage แล้ว แต่วันนี้ว่าไงครับผม เลือด low มากซูเปอร์แมนไถซูเปอร์แมนไถว่าไง ไถไม่ไถไถไถไม่ได้ครับผม ติดเครื่องตกก่อนนะผม เนื่องจากว่าเขาไปตีก่อนนะครับ ถ้าเขาลอยประมาณวินึงเขาน่าจะสวยกว่านี้นะ จากวันนี้ไอชาวิ่งมาเพื่อจะมาเคลียร์ creep ครับผม แล้วก็ช่วยเลนล่าง ตอนนี้ยอนไปยืนเป็น offlane แทนแล้วนะครับ ulti ulti มาเพื่อจะลาด buff แดงเมื่อกี้เห็นอยู่นะ เลนบนก็ offlane ก็ยังอยู่ดีสบาย เอาจังหวะนี้จังหวะนี้เขาทำอะไรของซูเปอร์แมนครับ วิ่งมารับ skill อันหนึ่งไอ skill สองของอารัมเฉยเลย จังหวะนี้เขาจะออกออกอะไรเขาไม่รู้ของเขานะ ดูต่อไปโอเคออก rune ไอ roam ของ fighter ออก damage นะครับ เลนกลางนัวเนียมากเลนกลางนัวเนียมากเขาจังหวะนี้แพนด้าตีใส่ไอชาไปแล้วครับผมอือหือไถสวยสวยไม่สวยไม่รู้ไม่เห็นมาสักตัวเลย นะครับผม แต่วันนี้เขาวิ่งกลับเขาจะกลับหรือเปล่าน่าจะกลับเขาเลือด low มาก ยอนตอนนี้อาจจะอยู่ในอันตรายนะครับผมเนื่องจากว่า เลน off เป็นเลนที่เข้าหาง่ายนะฮะ เพราะว่าเขาไม่มี skill หนีด้วยเขาเอา punish มานะ อาจจะกดแพนด้าได้อย่างที่บอกแหละต้นเกมนะครับ late game อาจจะโดนแพนด้าเหยียบหัวก็ได้นะ เลนล่างก็ยังปลอดภัยดีครับผมสองศูนย์สกอร์เท่าเดิมนะ โทนก็ยังฟาร์มต่อไปนะครับซูเปอร์แมนก็ยังเป็นโลมมิ่งให้กับเพื่อนต่อไปนะครับ ก็ สอง kill ได้มาจากซูเปอร์แมนในการช่วยเหลือทั้งหมดนะครับ ก็คือซูเปอร์แมนเข้า fight อยู่ จากนี้ว่าไงอารัมล็อกหรือเปล่า ล็อกเรียบร้อยเราไม่ว่าไงอือหือเป็นฆ่าเพื่อนไปที่เรียบร้อยครับผมซูเปอร์แมนนะ ว่าไงเขาคิดยังไงผลักได้เปล่าอืมจากวันนี้สวยแอชาฆ่าไปสามตัวแล้วครับผม ผลักไปหนึ่งตัวโอ้โหเป็น kill ของไอชาอีกแล้ว ออกคีล่าโอเคแพนด้าว่าไงแพนด้าซูเปอร์แมน low มากตอนนี้ซูเปอร์แมนเปิด ulti อยู่ครับเพื่อวิ่งหนีแล้วก็เป็นการ space ไปในตัว คีล่าตอนนี้ครับผมโดนไล่ฆ่าไล่ฆ่าไปรอดไม่รอด โอเสียชีวิตไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากว่าลึกเกินไป เขาถอยออกมาไม่ได้โดน buff แดงดักกับลินดิสนะครับ เดี๋ยว ulti มาเล่นช่วยเลนกลางเมื่อกี้โดนตัวอะไรไปไม่รู้น่าจะโดนวีล่าแหละครับเพราะวีล่ากลางเนาะ จากวันนี้โทนดันป้อมครับแตกไปที่เรียบร้อยครับป้อมสวยมากครับผมเป็น tower แรกครับของ first tower เนาะ ซูเปอร์แมนฉายไปที่เรียบร้อยเอา creep เคลียร์กลางให้จบไปๆซูเปอร์แมนออกเป็นของ roaming fighter อ่ะเปิด map นะครับเพื่อเป็นการ space ให้เพื่อนเนาะ จากวันนี้มาเคลียร์บนครับผมเขาจะเคลียร์เคลียร์ creep ได้หรือเปล่าจะไม่โดน stun ครับผมอือหือ damage หนักหน่วงมากซูเปอร์แมนเพราะว่าซูเปอร์แมนไม่ใช่แท้งธรรมชาตินะครับผมเป็นแท้งสร้าง space ให้ทีมมากกว่านะ แต่ผมก็ยังงงเหมือนกันทำไมเขาไม่เปิดเปิด map ให้เพื่อนนะ จากวันนี้แพนด้าฆ่าคีล่าไปเรียบร้อยครับผม ทีมอาจจะไม่ดูดีเท่าไหร่แล้วไอชาก็ low มากตายไปแล้วย้อนก็ตายไปแล้วกดเกิดมาก็ ถือว่าไม่คุ้มเหมือนกันป้อมได้แต่เสียชีวิตเยอะเกินไปก็ไม่คุ้มเหมือนกันนะแต่ก็ได้มาสอง ก็ชาวจาเขาอยู่แต่ไม่คุ้มอยู่ดีครับเพราะน่าจะเสียสามเนาะ ซูเปอร์แมนเขาไม่กลับบ้านเขาเนื่องจากเขาจะเคลียร์ creep ก่อนนะครับจังหวะนี้ เขาจะตัดสินใจถูกตัดสินใจผิดกันแน่นะ โอเคนะผมเขาเคลียร์เคลียร์แล้วเขาน่าจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ เลนล่างโทนกับลาวิลจังหวะนี้ carry ไล่ฆ่ากันทั้งสองตัวเนาะ ลาวิล ulti หรือเปล่าลาวิล ulti หรือเปล่าไม่ ulti นะครับโอเคโทนรอด มียอนมา space ให้อยู่กับเคลียร์บังกรนะผมน่าจะโซโล่มังกรแหละดูทรงละกับโทนโอเคครับเลนกลางตอนนี้เริ่มทำการ group up แล้วครับเริ่มเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วเนาะ ดูต่อไปโชนในการ warp กลับบ้านครับคีร่ากำลังดู map บนแต่วันนี้เจออารามครับอารามวิ่งวิ่งใส่จะมาล็อกแล้วครับจังหวะนี้ โอเคถือถือว่าได้อยู่นะครับ ยังดูต่อไอ้เลนกลางโดนแล้วจังหวะนี้แพท โดนไปที่ร้อยเลนกลางยอนโดนยับยับครับผมเพราะว่าเขาไม่เอา flicker มาเขาเอา punish มานะ แต่วันนี้งานหยาบแล้วครับผมหกห้านะสกอร์เริ่มสูสีแล้วแล้วก็อยู่ในช่วงนาทีนาทีที่หกด้วยครับผม อาจจะเป็นนาทีที่แบบ ก็ยังได้อยู่จังหวะนี้ว่าไงผลักไม่โดนครับเนื่องจากว่าลาวิล skill สอง เป็นโชคดีของลาวิลไปที่เขา skill สองไม่ทันนะครับผมถ้าไม่ทันเมื่อกี้อาจจะมีศพได้นะลาวิลอาจจะกลายเป็นศพนอนเกลือกกับกองธุลีกับพื้นได้นะครับ ไอชาว่าไงเลนบนโดนไปอีกเป็นที่ร้อยโชนนะครับผมเนื่องจากว่าน่าจะสลับเลนเนื่องจากว่าป้อมแตกนะ โอเคผมโชนได้เสียชีวิตกดเกิดมาที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้กดเกิดของยอนกับโชนน่าจะเหลือแค่หนึ่งครั้งนะครับ ซูเปอร์แมนเขาก็วิ่งไปวิ่งมาตอนนี้สกอร์ทุกสกอร์มาจาก โลมิงซูเปอร์แมนล้วนๆในการสร้าง space ให้เพื่อนนะครับ อาจจะเห็นเขาอยู่ทุก fight ทุก fight ที่มีเขาก็คือ assist มาจากเขาล้วนๆ จังหวะนี้เขาแตกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากว่าโดน ulti ลาวิลยัดหัวนะครับผม เลนกลางก็โดนยับยับครับคีล่ากับโชนก็ตายเหมือนกันเนาะ โอเคแล้วแพนด้าก็จะเกิดแล้วครับผม เลนล่างก็จะแตกเป็น ปกตินะครับผมลาวิลเป็นตัวดันป้อมที่เร็วมากคุณอาจจะเห็น damage ของลาวิลที่น้อยๆครับแต่ว่าถ้ายืนให้มันตีไปเรื่อย damage มันมากเลยครับ โอเคเมื่อกี้ยอนโดนล็อกหัวไปก็ตายไปอีกหนึ่งตัวครับ ซูเปอร์แมนวิ่งออกมาเหมือนเดิมครับไอชาก็น่าจะเป็นตัวที่แบกได้อยู่ครับเนื่องจากว่าตัวที่ทำ ทีมตอนนี้จะเป็นไอชากับซูเปอร์แมนในการทำเกม ดูจากลูกเกมมันก็คือตอนนี้ก็เกิดอาการนักเลงคีย์บอร์ดขึ้นมาแล้วครับผม เขาพิมพ์อะไรกันไม่รู้ไม่มีใครรู้นะผมก็ไม่ได้อ่านทันด้วยเมื่อกี้ขอโทษ ว่าไงโทนว่าไงโทนเคลียร์ creep อยู่ซูเปอร์แมนตัดสินใจ last shot ไปหนึ่งตัว ในใจโทนจะบอกว่าลาดกูทำไมกูยิ่งจนๆอยู่นะครับ ซูเปอร์แมนบอกมึงเลยตัวไร้สาระมากเลยอะไรอย่างนี้เนาะ โอเคผมจังหวะนี้ปาลัดลาดไปหนึ่งทีได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมจังหวะนี้มังกรนะครับผมลาวิลเป็นไงลาวิลลาวิล low มากครับเมื่อกี้ถ้าวิ่งได้ก็คือวิ่ง แต่เมื่อกี้เขาวิ่งไม่ได้ลาวิลถอยก่อนนะครับ มาเห็นเมื่อกี้อารัมน่าจะเดินลงมาข้างล่างนะครับผมถ้าคุณเข้าป่าไปน่าจะไม่รอดนะซูเปอร์แมน ทีมเกิดการ group up ไปที่เลนกลางกันแล้วนะครับผมจังหวะนี้เขาพิมพ์ว่าอะไร ลาวมึง offlane อือหือเจ็บเหมือนกันนะครับเพราะว่ายอนไม่น่าไป offlane เพราะว่าไม่มี skill หนี เอาผนิตมาด้วยคิดผิดเป็นอย่างยิ่ง นะครับ ก็อย่างพูดแหละเพราะเขาจะแย่งฟาร์มกันโหคุณ main ฟาร์มเนี้ยทำไมไม่มีคนเล่น main roam บ้างอะคุณใช่ปะล่ะซูเปอร์แมนบอกใช่สุดท้ายกูก็เป็นผู้เสียสละจากวันนี้ว่าไงผลักไปผลักไปได้เปล่าได้เปล่าน่าจะได้แหละครับจากวันนี้ว่าไงไอชา ulti ไหมไอชา ulti ไหม ulti ไหมไอชาไอชา ulti ไหมครับอืมผลักไปอือหือจากวันนี้ให้ซูเปอร์แมนแล้วผมแพนด้าหนีไม่ได้เลยแล้วก็โดนเพื่อน last shot ไปหนึ่งที สกอร์มากสุดน่าจะมาจากซูเปอร์แมนนะครับผมศูนย์เจ็ด ง่ายๆคืออัตราการทับไฟมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ จากวันนี้เขาวิ่งมาเคลียร์กลาง เพื่อนก็ฟาร์มไปก่อนโซนก็ฟาร์มป่าไปก่อนแล้วผมแย่งกันฟาร์มจากวันนี้ก็คือไม่รู้ตัวฟาร์มหรือว่าตัว carry จะเกิดก่อนกันนะครับ ก็ดูไปเรื่อยนะลาดราวเขา นี้ก็ สิบต่อสิบสองเข้านาที ตอนนี้กำลังกำลังเข้าเริ่มสู่นาทีที่สิบแล้วครับผม ขอโทษขออภัยนะเมื่อกี้ลิ้นพันกันนิดหน่อย ย้อนว่าไงครับผม ย้อนเป็นตัวที่ damage มากที่สุดแล้วนะครับผมแต่เขาแต่ถ้าเขามี space ในการยิงนะแต่ถ้าไม่มีก็เหมือนเดิมครับแต่ตอนนี้ก็คีล่าโดนไปที่ร้อยโทนโดนไปอีกอืมยอนโดนไปอีก ไอชาก็โดนไปอีกโอ้โหจังหวะนี้ตายสี่ตัวครับทีมผมบอกแล้วคำเดียวว่าเละครับผมจังหวะนี้ว่าไงซูเปอร์แมนบอกกำลังหาแพนด้าอยู่แพนด้าอยู่ไหนแพนด้าหาไม่เจอ ลินิสลินิสไล่ตีลินิสไล่ตีว่าไงมี buff แดงด้วยเมื่อกี้ ยอนใช้กดเกิดมาเพื่อเป็นการดันป้อมเคลียร์ป้อมนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเขาจะเคลียร์ได้หรือเปล่าอาจจะโดน คาป้อมเลยก็ได้นะครับผม ผมว่าน่าจะโดนคาป้อมจริงแหละ แตกไปที่ร้อยครับผม ซูเปอร์แมนบอกหนักใจมากครับนึกว่าจากตอนนี้เหลือเขาคนเดียวทั้งทีมคีล่าเกิดมาครับ แต่ก็ไม่แน่ใจจะกันป้อมได้หรือเปล่าเพราะว่าเป็นตัว burst damage ก็จริงแต่ถ้า burst ไม่ตายก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับโอเคจังหวะนี้ว่าไง วิ่งได้วิ่งวิ่งได้วิ่ง ulti ไหมครับ ulti ไหมโอ้ซูเปอร์แมนตัดใจไหม ulti ผมก็งงกันทำไมเขาไม่ ulti โอเค ulti ไปแล้วหนึ่งทีว่าไงรอดไม่รอดอืม damage ทีมตรงฝั่งตรงข้ามเยอะเกินไปนะผมซูเปอร์แมนไถไม่ได้เลยโดน stun เยอะเกินไปเหมือนกัน ก็เละครับผมง่ายๆคือเรานี่เหลือทนตัวเดียวในการ การป้อมนะครับลีนิสก็ฝั่งศัตรูนี่เกิดแทบทุกตัวและแพนด้าแบบหวานหมูมากในการโดดเข้าเอายอนนะ ก็คือฝั่งเรามันเป็นตัวที่ต้องยืนยืนตีนะถึงจะ มี damage โชนถึงก็จะเป็นตัว damage เยอะก็จริงแต่ถ้า เกมตามก็ไม่มี damage เช่นกันครับ ฝั่งศัตรูบอก สี่ห้า แต่ว่าฮีโร่มัน ไม่สมดุลก็เหมือนเดิมครับสมมติคุณเอา carry ห้ามาก็ไม่สามารถสู้ได้ยกเว้นว่าจะเป็นพลโหดจริงๆนะ ก็ดูต่อไปว่าเขาจะสามารถพลิกเกมได้หรือเปล่าพลิก fight ได้หรือเปล่า นะครับดูต่อไปเรื่อยเนาะ จากวันนี้เกิดการการกดยอมแพ้เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีหยดไม่กดแน่นอนครับ มันหยามศักดิ์ศรีของคนเล่น ROV ครับ ถ้าคุณเล่นเกมคุณจะกดยอมแพ้ทำไม ถ้าคุณไม่เล่นเกมให้จบ นะครับผม แพ้เป็นพระชนะเป็นมารแต่เกมไม่ใช่ครับผม เกมอยู่ที่น้ำใจนักกีฬา แต่ตอนนี้ก็นักเลงคีย์บอร์ดมาแล้วครับผม ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มขยะออกไปออกไปบอกว่าสี่ห้าลินนิดบอกกูสบายถ้าออกไปก็สบายมากอะไรเนี้ย ซูเปอร์แมนบอกเออมึงเถียงกันไปเถียงกันไป ฝั่งกูก็จะเละตุ้มเป๊ะอยู่แล้ว จากนี้ว่าไงโทนวิ่งมาแล้วโทนวิ่งไปยิง ulti อือหือ ulti ไหม ไม่ ulti เขาโดนล็อกหัวไปแล้วหนึ่งทีหายแล้วแพนด้าสไลด์ไปหนึ่งที ซูเปอร์แมนตัดสินใจว่าไงผลักไปผลักไม่ผลักผลักผลักอือหือโดน damage ยัดเกินไปเขาโดนตันเยอะเกินไปครับผมไม่สามารถอยู่รอดได้ไอชาก็โดนไปเรื่องตัวตอนนี้เหลือคีร่าตัวเดียวในการกันป้อมครับ รอดไม่รอด ตัดสินใจโดดใส่วิล่าอือหือเคลียร์วิล่าไม่ลงครับผมถ้าเขาเบอร์วิล่าได้แต่ก็ไม่มี damage ฆ่าตัวอื่นอยู่ดีนะ จังหวะนี้ก็คือจบเกมไปที่เรียบร้อยแล้วผมเป็นฝั่งของศัตรูเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็เต้นหยามเป็นปกตินะไม่ใช่เต้นหยามก็คือแบบเต้นฉลองชัยชนะเป็นปกตินะครับผม เกมนี้ก็จะสนุกขึ้นเมื่อมีฝั่งศัตรูอยู่นะครับผมเพราะว่าฝั่งตัวเองเล่นไม่ได้เลย carry สองตัวคุณคิดไงให้ผู้ชมในการตอบเอาแล้วกันนะครับคอมเมนต์มาแล้วกันว่าเกมนี้มันดีอะไรบ้างนะครับผม ว่าฝั่งเรามีดีอะไรหรือเปล่านะครับขอบคุณครับที่รับชม สวัสดี เจอกันครับผม
ยังยังมีอีก เปิดไอ้โปรไฟล์ยอนให้ดู
โอเคจากวันนี้มาดูโปรไฟล์ของคนที่เล่นจอนนะ เมื่อกี้นะเพราะว่าก็คืออู้โปรไฟล์ยอนก็คือติดของอันดับหนึ่งของรหัสเขานะครับในการเล่นเยอะสุดเนาะไม่แปลกครับทำไมว่า pick สุดท้ายทำไมเวลาหมดแล้วเขาเลือกได้ยอนเนาะเพราะว่าโอเคเขาเล่นยอนเยอะสุดนะ ก็มาเลือกดูว่าเขาสกอร์ของเขาเล่นยอนอะไรเยอะสุดนะ ก็เป็นยอนเยอะสุด เขาน่าจะ main carry แหละครับดูจากทรงแล้วใช่ครับผมดูจากสถิติก็สถิติก็ main carry เนาะ สกอร์ก็คืออย่างที่พูดแหละไอชากับซูเปอร์แมนเป็นคนแบกเกมนะครับผมถ้าไม่มีสองตัวนี้ก็ ก็คือตัวอื่นคือไม่มีอะไรเลยครับดูจากสกอร์ก็สี่ สาม สี่ก็คือทั้งทีมมีคนแบกแต่ดีอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามก็วิลล่าเป็นคน เอ เอฟ เค ไปหนึ่งคนก็เหมือน สี่ ห้า แต่ก็เหมือนกับ สี่ สามอะครับตอนนี้ดีไม่ดีก็ สี่ สอง ด้วยเหมือนกับอีกสามคนในทีมก็ไม่มีอะไรเลยนะ แต่วันนี้ก็ดูสถิติแต่ละคนต่อไปนะ ก็ดูไว้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าคนพวกนี้ เขาชอบเอาแต่ใจนะครับผมไม่สามารถแบบแบ่งว่าหน้าที่ใครควรเล่นแบบเสียสละไม่ได้อะไรอย่างนี้เนาะก็คือทุกวันนี้ การเล่นเกม ROV ก็คือต้องมีโรมมิ่ง ถ้าไม่มีก็เกมชิบหายครับ เนาะ
Very good.